แต่ให้ดีน่าจะมีคนโบกรถให้เนาะเพราะผมสังเกตเบิ่งว่าบ่มีคนโบกรถเลยทุกคน
แต่ระมัดระวังทุกคนบ่มีไอ้กลวยบ่มีการส่งสัญญาณบ่มีอีหยังเลยเอ้าเขตอำเภอปะคำแล้วข้ามเขต1 2 3จุบข้ามเขต <laughs> ข้ามมาเขตอำเภอปะคำเลยทุกคน สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้ว มื้อนี้วันที่2แล้วครับ2 กุมภาพันธ์อากาศรู้สึกว่าอากาศจะไม่ค่อยเย็นนะอากาศร้อน ผมมี คือมันมีอีกหนึ่งจุดนะครับงานขยายถนนผมไปเห็นมาแวบๆก็เลยจะพาทุกคนเนี่ย ไปเบิ้ง มันขายว่าซั่นขยายถนนหรือสร้างถนนหรือถนนเนี่ยอยู่มุมไหน ไปเบิ้งน้ำงานครับผมไปนี่ครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ถึงทางหลวงหมายเลข348อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์มีงานขยายถนนตรงไหนผมจะไปอัปเดตและติดตามให้ทุกคนได้ติดตามรับชมว่าเป็นจังใดแน่ช่วงนี้งานขยายถนนมันจะแล้วทันก่อนสงกรานต์บ่ ทุกคนไปเบิ่งน้ำกันไปเบิ่งน้ำกันครับเก่านี่ครับแลนมาฮอดสามแยกสมปอย สามแยกบ้านน้อยหรือสามแยกโนนดินแดงที่มีปั๊มเชลนี่แหละครับเลี้ยวซ้ายถ้าตรงไปกับไปอำเภอละหานทราย เดี๋ยวเดือนเนี้ยกุมภาแล้วเดี๋ยวจะไปอัปเดตให้เบิ่งอยู่ถนนเส้น โนนดินแดงละหานทรายเฮ้ยทุกคนในเขตอำเภอโนนดินแดง มันท้องฟ้าสดใสแต่ว่า ทางปะคำมันคืออึมครึมหรือคือมืดจังสั้นล่ะหรือมีฝนหรือจังไหนแต่ที่แน่ๆงานขยายถนนนะครับทุกคนนี่กำลังขยับขยายเลย บ้านสมปอยเอ้ยขออภัย <laughs> บ้านน้องสแกกวนนี่ก็วัดบ้านหนองกำแพงโอ้สุดยอดมากเลย นี่มาเบิ่งถนน คือเดิมที่ถนนเส้นเนี่ยเป็นถนนที่แคบนะแล้วก็ผิวถนนกับคู่ค้าตอนนี้เตรียมแล้วครับเตรียมเฮ็ดถนนแบบเป็น4 เลนประมาณ4 เลนแท้ถ้าขยายไอ้ขอบถนนลักษณะนี้ครับทุกคนเห็นปะ เห็นปะ โอ้ ในอนาคต มันจะแต่ว่าเขาคือบ่มีป้ายบอกว่ารถแมคโครอยู่ถึงถนนล่ะบัดที่นี่ <laughs> แต่ระมัดระวังทุกคนบ่มีไอ้กลวยบ่มีการส่งสัญญาณบ่มีอีหยังเลยเอ้า สู้ๆเจ้าหน้าที่ ผมเห็นทางสาแก้วนี่เขาเฮ็ดถนนนี่มันจะมีคนยืนโบกธงเด้ ถึงแม้ว่าจะ เฮ็ดถนนอยู่ข้างทางก็ได้เอ้าด้วยเหตุผลนี้ยังก็ตามแต่ สู้ๆอีกจุดหนึ่งยังมีอีกจุดหนึ่งทุกคนนี่อีกจุดนี้แต่ว่าจุดนี้บ่ได้ขยายทุกคน จุดนี้นะโอ้เห็นรถกระบะรถเก๋งเขานั่นโยกเยกเสียวอันตรายจุดนี้ขูดผิวถนน นี่ขูดผิวถนน เขตใดนี่น่าจะอยู่เขตอำเภอโนนดินแดงอยู่ เขตฮอดปะคำบ่ ไปเบิ่ง สังเกตง่ายๆจุดนี้ก็คือทางหลวงหมายเลข348โนนดินแดงมุ่งหน้าปะคำบริเวณสวนปาล์มที่พักสวนปาล์มนี่ครับนี่ ที่พักสวนปาล์ม สวนปาล์มคูมือ นี่แหละครับขูดผิวถนนทุกคน ว้าว นี่มองรถบดคันนี้แล่นผ่านมาอยู่นี่เขตอำเภอปะคำแล้วข้ามเขต1 2 3จบข้ามเขต <laughs> ข้ามมาเขตอำเภอปะคำเลยทุกคนรถเกตรถโอ้กำลังขูดผิวถนนสู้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 ครับลูกพี่ครับ แต่กะที่สำคัญคืออย่างที่บอกบ่มีไอ้กล้วยเฮ้ยแต่ตรงนี้มีบ่มีคนโบกอยู่นี่โอ้มีคนยืนกอดอกบ่ได้โบกเพิ่นบ่ได้โบกเพิ่นยืนกอดอกซื่อๆ <laughs> สู้ๆครับมันอาจจะมีคนโบกหรือจังใดก็พิจารณาเอาเบิ่งเอาผมถ่ายเบิ่งบรรยากาศอันตรายมากๆเมื่อวานมานี่ขี้ฝุ่นไงกุ๊บไงง่องเนี่ยโอ้ยบ่เห็นรถเลยผมละเสียว พอบ่มี คนยืนโบก ผู้ใดผ่านไปผ่านมาระมัดระวัง ให้เป็นพิเศษพิเศษพิเศษคักพิเศษแน่ใส่ลูกชิ้นหลายๆ เฮ็ดถนนแถวนี้เฮ็ดถนนป๊าดอลังการนั้นจะอลังการกว่านี้ ถ้า เฮ็ดเป็นสี่เลน <laughs> เฮ็ดเป็นสี่โอ้ขออภัย แบ่งกันใส่แบ่งถนนกันใส่ นี่แหละครับบรรยากาศทั้งท้องถนนขาดบ่ได้คือ ภาพมุมสูงเดี๋ยวผมจะบินให้เบิ่งเดี๋ยวผมจะบินไปเบิ่งภาพมุมสูงน้ำกันทุกคนถ่ายคลิป ไป
ทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งภาพมุมสูงทั้งถนนที่กำลังขูดผิวถนนอยู่บริเวณนี่ครับที่ผมยืนคือที่พักสวนปาล์มรีสอร์ทนะโปรโมทสักหน่อยโปรโมทสักหน่อยนี่เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นขายต้นไม้ขายปุ๋ยนี่ขายหลายๆอย่างต้องเข้ามาเบิ่งผู้ใดผ่านไปผ่านมาที่เห็น สวนปาล์มรีสอร์ทนั่นที่พักสวนปาล์มเพิ่นเห็นบ่มุมสูงสวยงามมากๆเป็นไดเป็นไดเป็นไดไปเบิ่งถนนนำกันต่อครับ นี่ กำลังขยายกำลังบ่แม่นขยายสิทุกคนต้องบอกว่าขูดผิวถนนปรับปรุงผิวถนนใหม่นี่แหละครับผม เขตอำเภอโนนดินแดงนี่เห็นป้ายขาวๆข้างหน้าที่รถจอดอยู่นั่นก็คือเขตอำเภอปะคำแล้วทุกคน นี่ถนนเส้นนี้ก็มุ่งหน้าไปอำเภอปะคำ มุ่งหน้าไปอำเภอปะคำครับผม ไปเบิ่งบรรยากาศที่กำลังขยับขยาย ปรับปรุงผิวถนนเว้าผิดตลอดเลยว่าขยายทั้งๆที่เพิ่นก็บ่ได้ขยายถนนนะทุกคนนะฝากผู้ใดที่ขับรถสัญจรผ่านไปผ่านมาให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่เพิ่น เฮ็ดงานนะครับ เฮ็ดถนน รถเครื่องจักรเพิ่นก็ เฮ็ดงานของเพิ่นอยู่ แต่ให้ดีน่าจะมีคนโบกรถให้เนาะเพราะผมสังเกตเบิ่งว่าบ่มีคนโบกรถเลยทุกคน ถ้ามีคนโบกรถให้ก็จะเป็นการดีนะให้พี่น้องที่ ขับรถผ่านไปผ่านมาได้เห็นในการขยายถนนการสร้างถนนแล้วก็ รถเครื่องจักรนะทุกคน แต่อย่างที่เฮาขับรถผ่านไปว่าหั่นน่ะบ่เห็นเลยเห็นบ่บ่เห็นเลยโอ้โหนี่ความสวยงามตามสเต็ปตามสไตล์เพจถนนไทยแลนด์นะทุกคนเบิ่งโอ้โหความสวยงาม ภาพมุมสูงแน่แน่เป็นไดเป็นไดโอ้โหนั่นรถ10ล้อรถพี่ใหญ่ของเรา เป็นกำลังตีรถเป้าไปได้บุนั่น นี่ เห็นบ่ครับโอ้ยขี้ฝุ่นไงง่องขี้ฝุ่นไงง่องเลย ไปเบิ่งไปเบิ่ง เอาซ้ำนี่ทุกคนรู้สึกว่า กล้องของโดรนเนี่ยจะมีปัญหาเห็นบ่บ่สามารถแพนขึ้นแพนลงได้แล้วก็สั่นอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในคลิปนี่แหละ <laughs> ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สุขสำบายดีอยู่ดีไม่แห้งครับผมสวัสดีครับนั่นบ่เห็นละโอ้ยเรียบร้อย
Won't keep long. If you see me go.